สวัสดีครับมื้อนี้วันอังคารที่สามนะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนี่คือตลาดนัดโคกระบือ บ้านจานนะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ ออกจากอำเภอนาคูมาประมาณสี่กิโลครับตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านจานนะครับนี่โรงเรียนบ้านจาน นะครับพี่น้องสิมาทุกเช้าวันอังคารนะครับ ทุกเช้าวันอังคาร
ซื้องัวน้อยบ่คุ้มบ่เอาเขาไว้จะล่มแหม่
ของหอยนกบ่
ข่อยว่าจะคุ้มตัวซอยอยู่
บ่ครับ แม่นบ่
ต่อบ่ได้พุ่นนี้ไว้ดุนไปซื้อซ้ำต่อไว้
ฮะ ของหอยบ่
จักได้พ่อ
หอยนกผู้ใดหอยนก ท็อป
เอื้อยผู้หญิงนี่
ผู้ใดหอยนก
ใช่ไม่ใช่ นั่นเองครับเสือขาวเสือขาวครับ
โอ้ไอ้นกนี่
เสือขาวนี่
ผมบอกให้มา
ห้องมันนั่น
ฮะ
เอาเลยครับเอาเลยใช้เลย
ตัวนี้นะ ตัวเดียวนี่ว่ามื้อนี่
ครับเอิ้นไว้สิบแปด
โอ้สิบแปดบ่ เอิ้นไว้สิบแปด สองปีแล้วบ่ครับ
ครับ
สองปีแล้วบ่
เขียวล้นเมื่อคืนนี่แหละ
แขวโล้นมือขึ้น
เอออีหลี
<laughs> สองปีแขวโล้นมือขึ้น สูงตัวใดแล้วเนาะนี่
ยำยาตกก็ร้อย
โอ้
สิบร้อยสี่สิบกว่าอยู่
ร้อยสี่สิบบวกยำยาตกคลอเมื่อคืนนี่บ่
ร้อยสี่สิบบวก
แขวโล้นพอดีเนาะ
ครับเขียวล้น
<laughs> ร้อยสี่สิบขึ้นหมดละสูงอยู่แม่นี่เด้อแม่สาว
ไก่บอกง่ายนึง
ประมาณสองปีนะครับแขวโล้นพอดีอืมเอา แข้งขาดีหมดเนาะ
ดีครับดี
ดีหมดเลย นี่นะครับชุบโอ้แม่สาวนะครับแม่สาวแม่สาว หางยาวครับ เอาดี ตัวใดก็ สิบ
เอิ้นไว้สิบแปด
โอ้สิบแปดเลยครับแม่นี่
เอิ้น
หนึ่งหมื่นแปดพันเอินไว้ซื้อๆ แต่ว่าต่อกันได้กับหอยนก ตัวเดียวมือนี่
ตัวเดียวครับตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวเลยมือนี่เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปด
เจ็ดแปดศูนย์แปด
เจ็ดแปดศูนย์แปด โทรมาเบอร์นี้หาห้อยนก
ครับผม
อำเภอนาคูกาฬสินธุ์
ครับ
ขอบคุณหลายๆเลยครับ
ครับผม
ใส่ละท็อปบ่นี่ของเฮา โอ้ โมนี่บ่แม่นบ่นี่
แม่นครับแม่น
โอ้แม่นหมด โอ้ตัวนี้น้ำยายเสือนี่บ่
แม่ว่าได้ร้อยกว่าได้รู้นี่
โอ้แม่สาว ร้อยเท่าไรท็อปนี่
โอ้ย สามสี่สิบครับ
สามสิบ
ร้อยสามสิบห้าบวก
สามสิบห้าบวก มือลึงก็ได้น้ำนังไตดีแข้งขาบ่มีตำนี้